ขอแสดงความยินดีกับกลุ่ม Eastern นะคะทุกท่านก็รางวัลในวันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของทุกคน แล้วก็เป็นผลงานของทุกท่านนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แล้วก็ยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้นะคะ แล้วก็สู้ๆต่อไปสำหรับปีหน้านะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็จะ support Eastern ค่ะ
ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ Isuzu Eastern นะคะ ก็ยังไงปีหน้าก็สู้ๆแล้วก็ขอให้เก่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับกลุ่ม Eastern นะครับสำหรับรางวัลที่ได้รับในปีนี้นะครับ ก็ทุกท่านนะครับเหมาะสมแล้วกับรางวัลนี้ ก็ขอให้รักษานะครับผลงานให้ดีอย่างนี้นะครับตลอดไปนะครับ แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นในปีข้างหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอยินดีกับ Eastern Group ด้วยนะคะ ก็ปีนี้ขอให้แบบว่า สู้ไปด้วยกัน แล้วก็ขอให้แบบว่าปีนี้ได้รางวัลแบบว่าที่ดีขึ้นเนาะค่ะ
ยินดีกับทีมงานอีสเทิร์นทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดี ก็แล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับลูกค้าที่ลูกที่อีสเทิร์นดูแลทุกคนด้วยนะครับ นี่เป็นทีมงานคุณภาพที่สามารถดูแลลูกค้าได้อย่างดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับงาน Dealer Award ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็แสดงความยินดีกับ Eastern Motor Works ด้วยนะครับ แล้วก็ เก่งมาก ๆ ครับ แล้วก็โซนภูมิใจในผลงานมาก ๆ แล้วก็ยินดีที่ ปีนี้ติด top สิบ นะครับ แล้วก็อยากจะให้รักษาผลงานแบบนี้ไปทุก ๆ ปีดูแลลูกค้า อีซูซุให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ